สวัสดีค่ะพบกับ Doung channel นะคะ วันนี้พามาเพิ่มน้ำตาลเพิ่มความหวานกันค่ะโรตีนะคะ มาดูเลยค่ะการตีแป้งของโรตีเนาะก่อนจะทอด ดูลีลาพ่อค้านะคะ เจ้าดัง ที่กะลนนะคะ การตีแป้งโรตีเนาะก่อนทอดนะคะ ฮันแน่ฮันแน่กวงแป้ง ตีกันหลายๆรอบนะคะ จะได้แผ่นใหญ่ๆเนาะโรตีจ้าโรตี แพนเค้กนะคะ เจ้าดังที่กะลนต่อคิวซื้อกันนะคะ กางให้ใหญ่ๆเลยค่ะ แผ่นโรตีเนาะแพนเค้กแพนเค้ก Welcome to กะลนค่ะ ทานแพนเค้กกันนะคะวันนี้ เพิ่มความหวานนะคะ dessert dessert นะคะ แพนเค้กโรตี ลูกค้าต่อคิวซื้อนะคะ ดวงก็รอคิวเหมือนกันเนาะ อันนี้ของลูกค้าก่อนเนาะ เอาแล้วค่ะ เอาแป้งลงกระทะเรียบร้อยแล้ว รอสักครู่นะคะ ตอกไข่ใส่ไปเลย โรตีใส่ไข่นะคะ เจียไข่ ใส่ไข่เลยค่ะ ดูดิใหญ่ๆ แผ่นใหญ่นะคะ จะเป็นใส่ชีสเนาะ ชีสก็จะใส่แผ่นที่หนึ่ง หน้าท็อปปิ้งหลายหน้านะคะ มีหลายหน้าเนาะ แผ่นที่สองโอ้ยั่วๆเลยค่ะ โรตีใส่ชีสใส่ไข่นะคะ น่าทานมากเลย ใส่กล้วยด้วยค่ะ กล้วยหอมนะคะ อุ๊ย น่าทานมากค่ะ ทิปปิ้งมีหลายหน้าเนาะ ช็อกโกแลตก็มี นิวเทลล่าก็มีนะคะ ใส่กล้วย มะนาวก็มีนะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบแบบไหนเนาะ ทอดให้กรอบๆเลยค่ะ ทอดให้กรอบๆเลยนะคะ เติมเนยลงไปจะได้หอมๆนะคะ หมุนๆจ้า หมุนๆ ลีลาพ่อค้านะคะ ให้กรอบๆเลยเนาะ เหลืองๆกรอบๆ กลับหน้าเลยค่ะ รอสักพักนะคะ เกลี่ยๆนะคะ เอาน้ำมันออกนิดหน่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะตัดเป็นชิ้นๆเนาะ ทำการตัดเลยนะคะ จะได้ทานสะดวกเนาะ อันนี้ใส่ชีสใส่กล้วยหอมนะคะ แผ่นแรกนะคะ อ้าว ไปแผ่นที่2เลยจ้า เหมือนเดิมค่ะ ตีแป้งก่อนเนาะ ลีลาพ่อค้านะคะ แผ่นที่2ตีแป้ง ลีลาของพ่อค้านะคะ ตีแป้ง ตีแป้งแผ่นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็กาง เจ้าดังของกะลนนะคะ ใครมาเที่ยวแถวนี้ก็แวะมาทานกันได้นะคะ ก่อนถึงวงเวียนกะลนค่ะ แผ่นใหญ่ๆ กางเยอะๆ กางเยอะๆ กางแผ่นใหญ่ๆเลยนะคะ กางเสร็จแล้วก็เอาลงทอดเลยค่ะ ทอดให้เหลืองๆเลยนะคะ อันนี้ไม่ใส่ไข่นะคะ ใส่แต่กล้วยเนาะ อันนี้ใส่กล้วย ลูกเดียวไม่พอนะคะ ใส่กล้วย2ลูกเลยค่ะ กล้วยหอมเนาะ ก็จะอร่อยนะคะ ใส่กล้วยไปจุกๆเลยค่ะ 2ลูกนะคะ กล้วย ใส่กันไปเลยจุกๆนะคะ 2ลูก ขยายใหญ่ๆน่าทานมากเลยค่ะ ทอดให้เหลืองๆเนาะ น่าทาน ใครชอบ เชิญด้านนี้นะคะ ทิ้งไว้สักพักให้เหลืองๆก่อนนะคะ อ้าว เติมเนยหน่อยจะได้หอมๆนะคะ โรตีแพนเค้กนะคะ แพนเค้ก แพนเค้ก กรอบๆน่าทาน ยัมมี่ ยัมมี่ เจ้านี้ทำสะอาดนะคะ แล้วก็ไวด้วยค่ะ ให้เหลืองๆกรอบๆกันเลยนะคะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เนาะเหลืองๆกรอบๆ เริ่มเหลืองกรอบๆนะคะตะแคงเอาน้ำมันออกหน่อย เอาน้ำมันออกนิดหน่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาใส่ รอสักพักนะคะ เอาใส่ถาดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ทำการตัดเลยนะคะ อันนี้ใส่ถั่วเนยเนาะ ใส่ถั่วเนยนะคะ เยิ้มๆเลยค่ะ ใส่หน้าถั่วเนยเนาะ ใส่หน้าถั่วเนย น่าทานไหมคะ โรตีนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้เป็นถั่วเนยเนาะ อันนี้เป็นถั่วเนยนะคะ แล้วก็ตัดค่ะ ตัดให้เป็นชิ้นๆจะได้ทานสะดวกนะคะ อ๋อ อันนี้ใส่นูเทลล่านะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ